สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม N Shark วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Time Trap ฝ่ามิติกับดักเวลาพิศวง เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่เข้าไปสำรวจในถ้ำถ้ำหนึ่ง พอพวกเขาออกมาจากถ้ำก็พบว่าเวลาข้างนอกมันได้ผ่านมาเป็นพันๆปีแล้ว ทั้งๆที่พวกเขาเพิ่งเข้าไปแค่1ชั่วโมง เปิดเรื่องมามีศาสตราจารย์คนหนึ่งเดินทางเข้ามาในป่าลึกพร้อมกับสุนัขคู่ใจหนึ่งตัว ศาสตราจารย์คนนี้เขาชื่อว่าฮอปเปอร์นะครับ ผมจะเรียกเขาว่าศาสตราจารย์เลย ศาสตราจารย์เดินไปที่รถตู้แวนคันหนึ่ง รถตู้คันนั้น สภาพค่อนข้างที่จะเก่ามาก เขาเลยเปิดประตูรถมา เพื่อที่จะเข้าไปสำรวจ รถตู้คันนั้นมีสมุดบันทึกอยู่หนึ่งเล่ม ในสมุดเล่มนั้นมีรูปแผนที่ และรูปจิตรกรรมฝาผนังของมนุษย์หินยุคโบราณ มันได้เขียนถึงตำนานน้ำพุแห่งความเยาว์วัย ศาสตราจารย์เลยเดินไปสำรวจรอบๆ ก็พบกับอุโมงค์ขนาดใหญ่ เขากำลังจะหาวิธีลงไป เพื่อที่จะไปสำรวจดู จู่ๆศาสตราจารย์ก็เหลือบไปเห็นอุโมงค์แห่งหนึ่ง ที่อยู่สุดลูกหูลูกตา เขาเลยตัดสินใจจะเข้าไปสำรวจอุโมงค์ที่2แทน เพราะอุโมงค์แรกที่เขาได้เจอ ดูเหมือนว่าทางเข้ามันจะยากเกินไป พอศาสตราจารย์เดินไปถึงอุโมงค์ที่2 เขาก็ได้ส่องไฟฉายเข้าไป ศาสตราจารย์กลับเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดคาวบอย ยืนอยู่ตรงปากถ้ำ ศาสตราจารย์ตะโกนทักทายเรียกชายคนนั้น แต่ทว่าชายคนนั้นก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา แถมยังยืนเฉย และยังไม่หันมามองอีกด้วย ศาสตราจารย์เลยใช้ไฟฉายเพ่งส่องไปที่ชายคนนั้นกลับพบว่าที่เอวของเขามีปืนแก๊ปอยู่หนึ่งกระบอก ด้วยความที่เขาตกใจ กลัวว่าชายคนนั้นจะมาทำอะไรเขา ศาสตราจารย์เลยตัดสินใจวิ่งหนีไปทันที ศาสตราจารย์เขารีบขับรถกลับบ้านของเขามา ในใจก็แอบคิดอยู่เหมือนกัน ว่ายุคสมัยนี้ใครเขาจะใส่ชุดคาวบอย พอเขาเดินทางมาถึงบ้าน ศาสตราจารย์ก็เห็นลูกศิษย์2คนที่นั่งรอเขาอยู่หน้าบ้าน โดยผู้หญิงมีชื่อว่าแจ็คกี้ ส่วนผู้ชายอีกคนนึงชื่อว่าเทเลอร์ โดยที่พวกเขาทั้งหมดเป็นนักโบราณคดี ศาสตราจารย์เลยเล่าเหตุการณ์ที่เขาได้เจอมาทั้งหมด เทเลอร์เขาสนใจที่จะร่วมเดินทางไปด้วย แต่ทว่าศาสตราจารย์ก็ปฏิเสธไป เพราะในถ้ำนั้นมันอันตรายเกินไป พอรุ่งเช้าศาสตราจารย์ก็ออกเดินทางไปสำรวจถ้ำแห่งนั้น โดยที่เขาจะเข้าไปสำรวจถ้ำที่อยู่บนเขา ก็คือถ้ำที่เจอคาวบอย แต่ก่อนอื่นที่ศาสตราจารย์จะขึ้นไปสำรวจ ศาสตราจารย์จะทำการมัดเชือกติดกับหิน และหย่อนลงไปในถ้ำที่1ก่อน เพราะเขาคิดว่าปากทางเข้าถ้ำที่1กับถ้ำที่2มันอาจจะทะลุมาเจอกันก็ได้ เพื่อหวังว่าเขาจะได้ปีนขึ้นมาแบบชิวๆ ศาสตราจารย์ไม่รอช้า รีบขึ้นเขาไปทันที พอมาถึงที่ปากถ้ำ ศาสตราจารย์ก็พบว่าคาวบอยคนนั้นก็ยังยืนอยู่ที่เดิม แบบไม่ขยับไม่เขยื้อนไปไหนเลย ด้วยความที่สงสัยว่าคาวบอยคนนั้นถึงไม่ยอมขยับตัว ศาสตราจารย์เลยรีบเดินเข้าไปดู โดยที่จะให้น้องหมาคู่ใจของเขารออยู่ด้านนอก เพราะศาสตราจารย์จะเข้าไปสำรวจแค่แป๊บเดียว พอเดินเข้าไปศาสตราจารย์ก็พบว่ามันมีคลื่นความชื้นที่ลอยอยู่บริเวณด้านหน้าของเขา ศาสตราจารย์เลยเอามือไปสัมผัสดูกลับพบว่ามันไม่ใช่คลื่นความชื้น แต่มันคือกำแพงที่สามารถเดินผ่านเข้าไปได้ ศาสตราจารย์เลยตัดสินใจที่จะเดินเข้าไป หนังก็ตัดภาพมาที่แจ็คกี้กับเทเลอร์ พวกเขาสองคนตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อที่จะไปตามหาศาสตราจารย์ โดยที่พวกเขาจะพากลุ่มเพื่อนไปด้วยอีก 3 คน คนแรกชื่อว่าคาร่า คนที่ 2 วีฟซึ่งเป็นน้องสาวของคาร่า ผมจะเรียกเธอว่าน้องสาวเลยนะครับ คนที่ 3 เฟอร์บี้ เป็นเพื่อนของน้องสาว ผมจะเรียกเขาว่าเด็กอ้วนเลยนะครับ และพวกเขาทั้งหมดก็ออกเดินทางไปที่ถ้ำแห่งนั้น พอพวกเขาเดินทางมาถึง ก็มาเจอกับรถตู้แวนคันเดิม ทั้งหมดเลยรีบขึ้นไปสำรวจ แต่ก็ไม่ได้เจออะไรมาก พวกเขาเลยแยกย้ายกัน เดินไปดูรอบๆ กับเจออุโมงค์แห่งหนึ่ง ทุกคนเลยรีบเดินเข้าไปสำรวจกัน ในถ้ำนั้นมันมีแมงมุมอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเด็กอ้วนเขาเป็นคนที่กลัวแมลงเอามากๆ เลยขอตัวรออยู่ด้านนอก ส่วนที่เหลือเลยรีบเข้าไปสำรวจให้ลึกมากกว่านี้ พอเดินมาได้สักพักแจ็คกี้กลับพบว่ามันมีเชือกอยู่2เส้น และพวกเขาจะใช้มันปีนลงไป ทุกคนเลยออกมาตั้งหลักเตรียมน้ำเตรียมอาหาร เพื่อที่จะปีนลงไปสำรวจให้ลึกมากกว่านี้ เพื่อจะได้เจอศาสตราจารย์ที่หายตัวไป เทเลอร์เลยหยิบวิทยุสื่อสารให้เด็กอ้วนไปเผื่อว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วจะได้สื่อสารกันได้ เพราะเด็กอ้วนจะนั่งรออยู่ที่รถแค่คนเดียว ทุกคนก็รีบเดินทางเข้าไปในถ้ำ โดยที่แต่ละคนก็ค่อยๆปีนลงไป จนมาเจอกับไอความชื้นอีกครั้ง คาร่าก็เห็นว่าไอความชื้นนี้มันผ่านเข้าไปได้ ทั้งหมดเลยตัดสินใจปีนลงไปต่อ พร้อมกับหนังก็ย้อนอดีตมาที่ศาสตราจารย์ พอศาสตราจารย์เดินผ่านไอความชื้นเข้าไป จู่ๆ คนที่ใส่ชุดคาวบอยก็ขยับตัวและเดินเข้าไปในถ้ำ แต่โชคยังดีที่คาวบอยคนนั้นไม่ได้สังเกตเห็นศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์เลยหันหลังกลับไป และมองไปที่ปากถ้ำกลับพบว่าปากถ้ำนั้นมันมีแสงสีขาวกับสีดำวิบวับสลับกันไปสลับกันมา ทันใดนั้นศาสตราจารย์ก็ได้ยินเสียงหญิงสาวคนหนึ่งร้องกรีดออกมาจากในถ้ำ ศาสตราจารย์ที่ได้ยินแบบนี้ก็รีบวิ่งหนีออกไปทันที พอศาสตราจารย์วิ่งออกมาด้านนอกกลับพบว่าท้องฟ้ามันมืดสนิท ทั้งๆที่เขาเดินทางเข้ามาในตอนกลางวัน แล้วสุนัขคู่ใจของศาสตราจารย์ก็กลับหายตัวไป ศาสตราจารย์เลยรีบวิ่งกลับมาที่รถ ก็พบว่ารถทั้งคันกลับถูกเถาวัลย์และต้นไม้ขึ้นพันเต็มรถไปหมด เขารีบสตาร์ทรถเพื่อที่จะออกไป แต่ทว่ารถมาดันสตาร์ทไม่ติด ศาสตราจารย์เลยเดินไปสำรวจบริเวณนอกตัวรถกลับพบว่ามีรถจี๊ปคันหนึ่งที่จอดอยู่กลางป่าเช่นกัน สภาพรถจี๊ปคันนั้นไม่ต่างอะไรจากรถของเขาเลย ศาสตราจารย์เลยเดินเข้าไปสำรวจรถจี๊ปกลับพบว่ารถคันนี้ก็คือรถของพวกเทรนเนอร์ ศาสตราจารย์ที่ได้เห็นแบบนี้ก็รู้ได้ทันทีเลยว่าพวกแจ็คกี้ต้องไปสำรวจในถ้ำแน่ๆ เขาเลยตัดสินใจเดินกลับเข้าถ้ำไป เพื่อจะไปตามหาพวกแจ็คกี้ หนังก็ได้ตัดมาที่พวกแจ็คกี้ พวกเขาทั้ง 4 ปีนลงมาจนถึงพื้น แจ็คกี้กับน้องสาวก็พากันเดินดูสำรวจรอบๆ จู่ๆกลับมีเสียงกรี๊ดดังออกมาจากในถ้ำทั้งสองเลยรีบวิ่งกลับมารวมตัวกัน ทั้งหมดตกใจมาก และตอนนี้ก็จิตตกแบบสุดๆ คาร่าบอกกับทุกคนว่าเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ แจ็คกี้เลยอาสาที่จะปีนกลับขึ้นไปเป็นคนแรก พอเธอกำลังปีนอยู่นั้น จู่ๆ เชือกก็ดันขาดลงมาทำให้แจ็คกี้ตกลงมาทับเทรนเนอร์ จนทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือ ส่วนแจ็คกี้ ได้บาดเจ็บที่ข้อเท้าเพียงเล็กน้อย เทรนเนอร์เลยเดินไปดูเชือกอีกเส้นหนึ่งที่มันอยู่ข้างๆกัน เขาเลยลองกระตุกเชือกเพียงเล็กน้อย กลับเป็นว่าเชือกที่เขาทำการกระตุกนั้นก็ขาดลงมาอย่างง่ายดาย เทรนเนอร์เลยหยิบสายขึ้นมาดู กลับพบว่าสายมันถูกตัดขาดมาจากด้านบน และทุกคนก็เข้าใจว่าเด็กอ้วนคงจะเป็นคนแกล้งตัดเชือก เทรนเนอร์รีบหยิบวิทยุสื่อสารขึ้นมาและวอไปหาเด็กอ้วน กลับเป็นว่าเด็กอ้วนเขาไม่ยอมตอบอะไรกลับมาเลย น้องสาวเลยบอกกับทุกคนไปว่า เธอรู้จักกับเด็กอ้วนตั้งแต่อนุบาล เขาไม่มีวันที่จะเล่นอะไรแผลงๆแบบนี้หรอก ทันใดนั้น วิทยุสื่อสารก็ได้ตอบกลับมา ในวิทยุได้บอกว่าช่วยด้วย เทรนเนอร์ก็ถามต่อว่าคุณคือใคร ในวิทยุก็ได้ตอบกลับมา เหมือนคนที่จะใกล้ตาย ช่วยด้วย นี่ฉันเอง เด็กอ้วน และเสียงวิทยุก็ได้ดับลงไป ทุกคนเลยตัดสินใจเดินไปตามทาง จนมาเจอกับแสงสว่างที่ปากอุโมงค์แต่ทุกคนไม่สามารถปีนขึ้นไปได้ เพราะมันสูงเกินไป คาร่าเลยเดินขึ้นไปบนหลังหิน และเรียกให้ทุกคนมาดู ทุกคนที่ได้เห็นกลับต้องหลั่งน้ำตาออกมา เพราะที่พวกเขาได้เห็นนั้น มันก็คือศพของเด็กอ้วน ที่นอนตายอยู่ตรงพื้น ทุกคนสงสัยมากว่าเขาตายได้ยังไง เทรนเนอร์เลยเหลือบไปเห็นว่ามีกล้อง GoPro ติดอยู่ที่กระเป๋าของเด็กอ้วน ทั้งหมดเลยเอามาเปิดดู เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟัง ตอนที่พวกเขาเปิดคลิปวิดีโอเลยนะครับ เด็กอ้วนทำการอัดคลิปตัวเอง ลงไปในกล้อง GoPro เขานั่งรอพวกแจ็คกี้มานานมาก นั่งรอจนตะวันตกดิน พวกแจ็คกี้ก็เลยพูดกันมาว่าทำไมพระอาทิตย์ถึงตกดินแล้ว ทั้งๆที่เราเพิ่งเข้ามาไม่กี่นาทีเอง เด็กอ้วนเขาขับรถยนต์ไม่เป็น แถมแถวนั้นยังไม่มีสัญญาณอีกทำให้เด็กอ้วนโทรขอความช่วยเหลือไม่ได้ เขาทำได้เพียงแค่นั่งรอให้พวกแจ็คกี้เดินกลับมาหาเขาเท่านั้น เด็กอ้วนนั่งรออยู่ในรถ จนรุ่งเช้า เขาได้เดินไปรอบๆพื้นที่ ก็พบกับถ้ำที่ศาสตราจารย์เป็นคนมัดเชือกติดเอาไว้ เขาเลยตัดสินใจปีนลงไป เพื่อจะไปหาพวกแจ็คกี้ พอเขาปีนลงมาได้สักพัก ท้องฟ้ากลับเปลี่ยนสี มืดแล้วก็สว่าง สลับกันไปมา ทันใดนั้นเชือกก็ได้ขาดทำให้เด็กอ้วนพลัดตกลงมา แต่ไม่ทำให้เขาถึงกับตาย จู่ๆมีใครบางคน เหมือนว่าจะเป็นมนุษย์หิน วิ่งเอาหินมากระหน่ำทุบไปที่หัวของเด็กอ้วน จนทำให้เขาเสียชีวิต ตัดมาที่พวกแจ็คกี้ ทุกคนที่ได้รู้ว่าถ้ำนี้ไม่ได้มีแค่พวกเรา ก็จะรีบหาทางออกไปให้เร็วที่สุด โดยที่คาร่าอาสาที่จะเป็นคนปีนออกไป เพราะคาร่าเป็นคนที่ปีนเขาด้วยมือเปล่าเก่งมากๆ คาร่าเธอเลยรีบปีนขึ้นไปจนสำเร็จ พอขึ้นมาได้คาร่ามองไปที่รอบๆ เธอกลับพบว่าโลกทั้งใบไม่มีอะไรเหลือเลย มันกลับมีแค่ผืนดินกับมลพิษเป็นจำนวนมาก เธอเลยมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และพบสิ่งที่ประหลาดมากลอยอยู่ข้างบน รูปร่างมันเป็นแท่งสี่เหลี่ยม คาร่ารีบลงมาบอกกับทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พวกแจ็คกี้กลับบอกว่าถ้าเธอไม่อยากขึ้นไปก็บอกกันดีๆก็ได้ เพราะเธอเพิ่งขึ้นไปแค่2วิเอง คาร่าเธอก็ประหลาดใจมาก ทั้งๆที่เธอขึ้นไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว คาร่าเลยเอาวิดีโอ ที่ตัวเองอัดไว้ข้างบนมาให้พวกแจ็คกี้ดูทีนี้ทุกคนก็เข้าใจแล้วว่าเวลาข้างบนมันเร็วกว่าในถ้ำเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังก่อนนะครับที่เห็นว่าข้างบนมันมืดแล้วก็สว่างมันไม่ใช่เวลาผ่านไป1วันแต่ที่มันมืดแล้วก็สว่างมันคือเวลาที่ได้ผ่านไป1ปีแล้วเท่ากับว่าที่พวกเขาทั้งหมดใช้เวลาอยู่ในถ้ำ1ชั่วโมงแล้วเวลาข้างนอกก็เกือบจะ 2,000 ปีแล้วทุกคนที่รู้แบบนี้ก็ตกใจมากและให้คาร่ารีบปีนขึ้นไปด้านบนเพื่อจะหย่อนเชือกลงมาให้พวกเขาตอนที่คาร่ากำลังปีนนั้นจู่ๆมีกระบองเหล็กตกลงมาจากฟากฟ้ากระบองเหล็กนั้นค่อยๆกางออกเหมือนกับว่าจะเป็นบันไดลิงคาร่ารีบปีนขึ้นไปทันทีกลับเป็นว่ามีชายคนหนึ่งที่สวมหน้ากากออกซิเจนได้ปีนสวนลงมาคาร่ากับพวกเพื่อนๆตกใจมากเลยรีบพากันวิ่งหนีไป จู่ๆมีมนุษย์ยุคหินวิ่งมาจากด้านหลังของชายสวมหน้ากากและได้มาต่อสู้กับเขาแต่ชายสวมหน้ากากมีอาวุธที่ไฮเทคมากเลยจัดการกับพวกมนุษย์ยุคหินได้ ตัดมาที่พวกแจ็คกี้พวกเขาวิ่งมาเจอกับกลุ่มมนุษย์ยุคหินเป็นจำนวนมากเทเลอร์และให้พวกผู้หญิงวิ่งหนีไปแอบก่อนส่วนตัวเขาจะสู้กับพวกนี้เองแล้วเทเลอร์ก็ได้สู้กับพวกมนุษย์ยุคหินแต่ทว่าพวกมันมีเยอะมากกว่าเทเลอร์เลยโดนพวกมันใช้หินกระหน่ำฟาดที่หัว จนทำให้เทเลอร์เสียชีวิตพอพวกมนุษย์ยุคหินจัดการกับเทเลอร์ได้ก็แยกย้ายกันเดินออกไปคาร่าเลยใช้จังหวะนั้นรีบไปดูอาการของเทเลอร์จู่ๆชายสวมหน้ากากได้เดินเข้ามาแล้วได้ลากตัวของเทเลอร์ลงไปในอ่างน้ำที่อยู่ในถ้ำทันใดนั้นเทเลอร์ก็ลืมตาฟื้นขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์ทำให้เรารู้ได้ทันทีเลยว่าชายสวมหน้ากากเขามาดีและน้ำพุที่เทเลอร์ได้ลงไปแช่นั้นก็คือน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่ศาสตราจารย์ตั้งใจที่จะตามหามันทันใดนั้นมนุษย์ยุคหินที่เห็นว่าเทเลอร์อยู่ในน้ำก็ทำทีโกรธเอามากๆชายสวมหน้ากากเลยจัดการกับพวกมันอย่างง่ายดายแต่เขาดันพลาดท่ากับมนุษย์ยุคหินคนสุดท้ายเลยทำให้หน้ากากของเขาหลุดออกมาและอีกไม่นานชายสวมหน้ากากก็เสียชีวิตก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาได้ให้พวกแจ็คกี้ดูภาพโมโลแกรมในภาพนั้นมันเป็นข่าวเมื่อนานมาแล้วในข่าวได้บอกว่าโลกใบนี้ทรัพยากรธรรมชาติไม่เพียงพอมนุษย์เราจึงจำเป็นต้องย้ายไปที่ดาวดวงใหม่กันเทเลอร์เลยให้พวกแจ็คกี้รออยู่ที่นี่ก่อนส่วนตัวเขาจะเดินไปดูรอบๆเทเลอร์เดินมาตามทางเรื่อยๆจนมาเจอกับศาสตราจารย์อีกครั้งเทเลอร์ก็พบว่าศาสตราจารย์ถูกยิงจากด้านหลังและเขามองไปที่ข้างหน้าก็เจอกับอีกมิติหนึ่งในมิตินั้นมีพวกทหารกับโจรสลัดกำลังต่อสู้กันเพื่อที่จะแย่งชิงน้ำพุแห่งความเยาว์วัยแต่ทหารที่กำลังต่อสู้อยู่นั้นกลับยืนค้างราวกับว่าเป็นรูปปั้นศาสตราจารย์เลยบอกไปว่าในมิตินั้นเวลาจะเดินช้ากว่าในอุโมงค์2เท่ามิติในอุโมงค์นี้ มีเพื่อป้องกันน้ำพุแห่งความเยาว์วัย เทเลอร์เลยรีบกลับไปหาพวกเพื่อนๆ เพื่อจะหาทางช่วยเหลือศาสตราจารย์ แต่ทว่ามีพวกมนุษย์ยุคหิน วิ่งมาล้อมพวกเขาไว้ ทุกคนเลยรีบปีนขึ้นบันไดลิง ขึ้นไปที่ด้านบน แต่ทว่าพวกมนุษย์หินมาดันเอามือไปกดสวิตช์ของบันไดลิงทำให้บันไดหุบลงมา และพวกเขากำลังจะตกลงไป ทันใดนั้นมีเชือกเหมือนกับว่าเป็นเชือกจักรกลไฮเทคพุ่งลงมาดึงตัวของพวกเขาออกไปจากถ้ำและทุกคนก็สลบไป พอทุกคนฟื้นขึ้นมากลับพบว่าทั้งหมดยังมีชีวิตกันอยู่ทุกคน รวมถึงศาสตราจารย์กับเด็กอ้วนด้วย พวกเขาถูกมนุษย์ยุคใหม่นำตัวไปชุบชีวิตที่น้ำพุแห่งความเยาว์วัย และตื่นขึ้นมาบนยานอวกาศ และทุกคนได้มองไปยังโลกใบเดิม ที่พวกเขาเคยอยู่ แล้วหนังก็ตัดจบไปเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆก่อนเลยนะครับ คือที่เชือกมันขาดก็เพราะว่าเวลาข้างนอกมันผ่านไปเป็นปีๆทำให้เชือกมันเสื่อมสภาพ แล้วมันได้ขาดลงมาครับ และเทเลอร์เลยเข้าใจว่าเด็กอ้วนมันเป็นคนตัดเชือก แล้วที่ทั้งหมดเข้าถ้ำมาที่เห็นไฟวิบวิบวับวับอันนั้นไม่ใช่ผ่านไป 1 วันนะครับ แต่มันคือ 1 ปี พวกเขาทั้งหมดอยู่ในถ้ำ1ชั่วโมง ก็เท่ากับว่าโลกภายนอกก็ได้ผ่านไปเกือบ 2,000 ปี ทรัพยากรของโลกมันก็คงจะหมดไปแล้ว และมนุษย์ก็คงจะย้ายไปที่ดาวดวงอื่น ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ